สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนุ่มถูกรางวัล 9 ล้านจะได้เป็นเศรษฐีแต่ขึ้นเงินไม่ได้ เมื่อไม่นานมานี้สำนักข่าวต่างประเทศ BBC รายงานว่าชายแอลจีเรียรายหนึ่ง ซึ่งเฮงสุดๆกำลังจะได้เป็นเศรษฐีใหม่หลังถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่มูลค่า 250,000 ยูโร หรือราว 9 ล้านบาท แต่เงินก้อนโตกลับเป็นความฝันที่ไม่อาจคว้ามาได้ เนื่องจากตัวเองเป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายทำให้ไม่สามารถขึ้นเงินรางวัลได้ โดยรายงานเผยว่าผู้โชคดีรายดังกล่าว เป็นชายวัย 28 ปีซึ่งเดินทางมายังเบลเยียมเมื่อ 4 เดือนก่อน ก่อนหน้านี้เขาได้ซื้อหวยขูดมูลค่า 5 ยูโร หรือราว 180 บาทมาลองเสี่ยงโชคดู และก็ต้องเฮลั่นเมื่อปรากฏว่าหวยขูดดังกล่าวนำโชคลาภมาให้เขาจริงๆ อย่างไรก็ตามเนื่องจากเงินรางวัลนั้นมีมูลค่ามากกว่าจะจ่ายเป็นเงินสดได้ ทางกองสลากที่จำหน่ายหวยขูดดังกล่าว จะส่งมอบเงินรางวัลผ่านการโอนเข้าบัญชีธนาคารของผู้ชนะ แต่ปัญหาคือหนุ่มรายนี้เป็นแรงงานผิดกฎหมายที่ไม่มีเอกสารแสดงตัวใดๆ อีกทั้งยังไม่มีที่พักอาศัยถาวรทำให้ไม่สามารถเปิดบัญชีธนาคารได้ จึงไม่อาจนำหวยขูด 9 ล้านบาทนี้ไปขึ้นเงินได้ เขาพยายามขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่เป็นแรงงานถูกกฎหมาย แต่ว่าเมื่อเพื่อนนำตั๋วขูดไปขึ้นเงินยังสำนักงานใหญ่ของกองสลากกลับถูกทางตำรวจควบคุมตัวฐานต้องสงสัยว่าขโมยหวยขูดที่ถูกรางวัลดังกล่าวมาอีกทีกว่าจะถูกปล่อยตัวออกมาได้ก็ต้องให้หนุ่มเจ้าของหวยไปอธิบายเรื่องราวกับทางตำรวจด้านทนายความเผยว่าขณะนี้หวยขูดที่ถูกรางวัลดังกล่าวถูกยึดไว้ที่ศาลและทางการก็ให้คำมั่นว่าจะยังไม่เนรเทศพ่อหนุ่มต่างด้าวรายนี้จนกว่าเขาจะขึ้นเงินรางวัลได้ ขณะที่ทางทนายก็อยู่ระหว่างจัดหาเอกสารแสดงตัวของหนุ่มรายนี้ ซึ่งเขาจำเป็นต้องติดต่อครอบครัวที่แอลจีเรียให้ได้สำหรับหนุ่มต่างด้าวรายนี้เขาใช้เวลานานหลายเดือนในการเดินทางจากบ้านเกิด โดยเริ่มจากการขึ้นเรือมายังประเทศสเปน ก่อนจะอาศัยการเดินเท้าจากสเปนมายังฝรั่งเศสและเข้าสู่เบลเยียม เดิมทีเขามีเป้าหมายจะมุ่งหน้าไปยังอังกฤษต่อ แต่ตอนนี้เขาคิดว่าอยากจะอยู่สร้างครอบครัวที่เบลเยียมแทน โดยชายผู้โชคดีเปิดใจว่าเขาต้องการใช้เงินรางวัลนี้สร้างชีวิตใหม่ในเบลเยียม ถ้าเขาได้เงินมาแล้วจะนำไปซื้อที่อยู่อาศัยและอาจจะซื้อรถด้วย รวมถึงมีเป้าหมายในการหาผู้หญิงสักคนมาเป็นคู่ชีวิต อย่างไรก็ตามกว่าจะไปถึงจุดนั้น ชายคนนี้ก็ต้องหาทางขึ้นเงินรางวัลให้ได้เสียก่อนท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ